อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ
หลังจากที่มี่ได้เพาะพันธุ์เมล็ดพันธุ์ผักวันนั้นไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเวลา 2-3 อาทิตย์แล้วนะคะ ที่มี่ไม่ได้อัปเดตเมล็ดพันธุ์ผักของมี่เลยเนาะ จะมาให้ดูนะคะว่าต้นกล้าต้นผักของมี่ตอนนี้โตไปถึงไหนแล้วเนาะ ก็อย่างที่ให้เห็นในคลิปวิดีโอช่วงต้นเลยเนาะว่าเนี่ยจะบอกว่าหลังจากที่เลิกงานแทบจะทุกวันเลยมี่ก็จะไปแวะที่ Canadian Tire แทบจะทุกวันเลย เพราะว่ามี่อะตอนแรกอะเนาะมี่ตั้งใจว่ามี่จะซื้อดิน คือคิดว่าตอนแรกเมล็ดพันธุ์ผักพอมันโตเนาะมี่ก็เข้าใจว่าเอ้ยมันก็คงจะใช้ดินนิดๆหน่อยๆก็ตอนแรกซื้อมาเนี่ยก็ซื้อถุงเล็กๆก็ไม่คิดว่ามันจะขยายใหญ่ขนาดนี้ไงคือซื้อถุงเล็กมาถุงแรกเพราะไม่คิดว่าจะต้องใช้เยอะขนาดนั้น พอทีเนี้ยถุงเล็กมันหมด มี่ก็ไปซื้อรอบสองก็ซื้อถุงเล็กอีกทีเนี้ยพอซื้อมาอ้าวกลายเป็นว่ามันโตเร็วมากแล้วก็ตอนนี้ดินคือต้นกล้าเนี่ยมันหลายพันมากแล้วมันขยายเยอะมากๆดังนั้นมี่ต้องแบ่งมาเป็นถาดๆดังนั้นก็ไปซื้อดินเพิ่มขึ้นกลายเป็นไปซื้อถุงใหญ่เพิ่มอีก2ถุงนี่คือเต็มมากๆเลยแล้วก็เพื่อนๆจำได้มาว่าตอนที่มี่เริ่มเพาะพันธุ์เนี่ย มี่ซื้อมาแค่2ถาดเองนะกับหลอดไฟที่มี่ใช้อยู่เนาะแต่ตอนเนี้ยปาเข้าไปนี่ที่มี่นับได้นะประมาณ10ถาด คือมันขยายเยอะมากแล้วโตเร็วมากวันนี้จะพาเพื่อนๆมาให้ดูนะว่าเนี่ยตอนนี้มี่จะบอกว่าตอนนี้แดดมันแรงมากๆเลยนะคือส่องมาณตอนเนี้ยคือมี่คิดว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีแดดแทบจะทุกวันบางวันอาจจะครึ้มบ้างแต่โดยรวมเนี่ยแดดมันส่องตรงนี้พอดีเลยนะแล้วก็บางครั้งเราอาจจะไม่ต้องใช้ไฟแทบจะทุกวันบางทีมี่ออกไปทำงานเนี่ยมี่ก็จะเปิดผ้าม่านเอาไว้แดดก็จะส่งตรงนี้พอดีมี่จะมาอัปเดตให้ดูว่าตอนนี้ผักของมี่ไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวมี่พาเพื่อนๆมาดูใกล้ๆเนาะนี่ขยับมาดูเลยจ้ะนี่เลย เนี่ยนะ อันนี้ ก็จะเป็น เนี่ยจ้ะเพื่อนๆอันนี้นะคะเป็นพริกกะเหรี่ยงเพื่อนๆรู้ไหมว่าพริกกะเหรี่ยงของมี่นะขึ้นมาน่าจะประมาณนับได้18ต้น เฮ้ย คือจะบอกว่าไม่ตายสักต้นเลยนะคือมี่อะตอนแรกเห็นว่ามันแบบคือมันต้นนิดเดียวในต้นกล้านิดเดียวแต่มี่ก็ขยายคือแบ่งอย่างที่มี่บอกไปว่ามี่ก็ไปซื้อตัวกระถางเนี่ยมาแบ่งนะคะนี่แต่ถ้ามันโตมากกว่านี้มี่ก็จะใส่ใหญ่กว่านี้แต่ตอนนี้มันประมาณขนาดนี้ได้ประมาณ18ต้นนะ อันนี้คือดอกแครค่ะเพื่อนๆ ดอกแคร อันนี้เป็นมะเขือเปราะจันทานะคะมะเขือเปราะเนี่ยมี่ตอนแรกอ่ะมันขึ้นมาแบบต้นเล็กมากๆเลยนะมี่ก็มาแยกใส่กระถางคือใส่แบบหนึ่งกระถางเนี่ยมี่แบ่งเป็น4อันนะจะบอกว่ามี่ได้มา11กระถาง11กระถางนี่1กระถางมี4อันนะดังนั้นคือมี่พยายามที่มี่รู้ว่ามันจะรอดแค่ไหนเพราะว่าน้องเคยพูดให้ฟังอะนะคะว่าเนี่ยพี่มี่เวลาปลูกเนี่ยบางทีนะ 50% มันจะตายดังนั้น เราจะต้องปลูกให้มากกว่านั้นคือถ้าตายอย่างน้อยๆเรายังมีเหลือมี่อาจจะพยายามที่อันไหนที่มันเหมือนประมาณว่าถ้าเราปลูกไปแล้วนะถ้าตายมี่ปลูกตามหลังเลยนะนี่ มะเขือไข่เต่าขาวค่ะเพื่อนๆคือจะบอกว่าอันนี้มี่คิดว่าไม่รอดนะอันนี้ขึ้นมาประมาณ4ต้นนะคะ4ต้นแล้วมี่เพาะพันธุ์ตามหลังอีกนะตอนแรกมันมีตะมันไม่ขึ้นเลยนะมันขึ้นแบบต้นเล็กๆแค่ต้น2ต้นเองนะทีเนี้ยมี่เห็นว่ามันไม่ขึ้นมี่ก็เลยเพาะตามหลังตอนนี้ได้มาประมาณน่าจะ6ต้นนะคะอันนี้เป็นดอกสโหน่ค่ะเพื่อนๆ ดอกนี่จ้ะดอกสโหน่ที่โตขนาดนี้ พริกจินดาดำจ้ะเพื่อนๆนี่ต้นขนาดนี้แล้วนะ เนี่ยนะคะมี่จะไปแบบเร็วๆเลยนะเพราะเยอะมากๆเลยเนาะพริกขี้หนูสวนค่ะพริกขี้หนูสวนมี่ได้ประมาณน่าจะ9ต้นนะคะนี่ อันนี้ก็พริกขี้หนูสวนค่ะ นี่โตขนาดนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้คือแยกแล้วนะแยกต้นกล้าแล้วอันนี้เป็น เขาเรียกอะไร กะเพรา เดี๋ยวนะ กะเพราแดงค่ะอันนี้กะเพราแดงนะมีแยกต้นกล้าแล้วนะคะส่วนอันนี้เป็นโหระพามีเป็นเนี่ยนะคะที่มี่บอกว่ามี่ซื้อเป็นหลุมแบบนี้มาเนาะเนี่ยมี่ก็จะใส่ไว้เป็นแบบนี้นะคะ อันเนี้ยมี่ก็จะค้ากันไปนะคะอ่ะอันนี้ เป็นกะเพราขาวนะคะเพื่อนๆนี่ นะคะกะเพราขาวจ้ะ นี่เลยนะคะก็พยายามดูแลเนาะปีนี้ได้ดูแลมากขึ้นเพราะว่าเหมือนเราอะตั้งใจมากๆเลยเพราะว่ามี่เอาเมล็ดพันธุ์ผักมาขายด้วยดังนั้นมี่ก็ต้องทำให้เห็นว่ามี่ก็หุยเราพยายามทำให้มันโตนะพยายามที่จะปลูกให้ขึ้นนี่อันนี้นะคะก็เป็นโหระพาค่ะเพราะว่าตอนที่มีแยกกะเพราโหระพามีแยกตอนต้นกล้ามันเล็กมากๆคือแทบจะแบบฝอยมากๆอะแล้วมี่ก็พยายามบางอันตายมี่ก็เอาออกแล้วเพาะใหม่เพาะตามหลังตาจะบอกว่าอันนี้คือทำไปเนี่ยคือรอบแรกนะดูนะคะว่าอันเนี้ยมี่จะบอกว่าอันนี้ เป็นมะละกอฮอลแลนด์นะคะเพื่อนๆนี่2ต้นแล้วก็ปลูกตามหลังมาอีกนะอันนี้คือล็อตแรกที่ขึ้นนะคะ ทีนี้ก็จะพามาดูอันนี้ จะบอกว่า <laughs> เดี๋ยวนะ ไม่ถนัดเลย อันเนี้ย เป็นแมงลักค่ะเพื่อนๆ มี่ปลูกตามหลังอีกนะ เพราะว่าตายไปเยอะเลย เพราะว่าตอนที่มี่เอาออกจากกระถางอะมี่ออกหลายรอบย้ายไปอันนั้นย้ายไปนี้คือย้ายหลายรอบอะสุดท้ายตายไปเยอะเลยนี่ อันนี้ที่เหลือนะคะมี่ก็เพาะตามหลังไปอีกนะ ส่วนอันนี้นี่เพื่อนๆเห็นในกระถางไหมเดี๋ยวพี่พาดูอันนี้ นี่เพื่อนๆเห็นอันนี้ไหมอันนี้เป็นถั่วพูนะคะ เป็นถั่วพูสีเขียว ส่วนอันนี้เป็นถั่วพูสีม่วง
Puis Eleanor est à 80.
แล้วก็แบบขึ้นเยอะอ่ะ ก็ไม่คิดว่าแต่มี่อ่ะตอนแรกมี่ก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องใช้ไม้ดามหรืออะไรอย่างเงี้ยมี่ก็ไปดูในอินเทอร์เน็ตเนาะเขาบอกให้ใช้อย่างนั้นอย่างนี้มี่ก็ไปซื้อตามมา สรุปแล้วอุปกรณ์ดีเด่นมากเลยจ้ะเสร็จแล้วนะคะ จะพามาดูอันนี้
Peut-être pas qu'elle elle a moins le choix
อันนี้ นะคะอันนี้เป็นผักชี
à l'école, elle a moins le choix, elle avait moins ça.
อะไร เป็นผักชี ค่ะนี่ผักชีมี่ลองโรยแบบนี้ ดู
Elle est à l'école?
เฮ้ย ขึ้นทุกอันเลยอะ
Non, je suis juste à réviser.
เอาผักชีนะคะ ต่อไป อันนี้เป็นต้นหอมค่ะ ต้นหอมนี่เพื่อนๆ นี่มี่ลองทำแบบนี้ดูนะ นี่แล้วขึ้นทุกต้นนะจ๊ะ เสร็จแล้วอันต่อไป อันนี้
Eleanor non plus.
แรกที่มี่ไปซื้อใช่ไหมเพื่อนๆคงจำได้นะว่ามี่อ่ะซื้อแบบที่มันเป็นแบบนี้ใช่ไหมนี่ เห็นใช่ไหมเพื่อนๆมี่ซื้อแบบนี้มานะ
Oui, elle.
แล้วทีเนี้ยพอมันขึ้นใช่ไหมคะ อย่างที่บอกว่าพอขึ้นเสร็จมี่ก็จะมาแยก อย่างเงี้ยเพื่อนๆพอมันขึ้นนะคะ พอขึ้นเสร็จแล้วมี่ก็จะมาแยกออกมาเป็นกระถางแบบกระถางหลุมเขาเรียกอะไร กระบะหลุมอ่ะมี่ก็จะมาแยกอันนี้เห็นไหมอย่างเงี้ยขึ้นแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพริกจินดานะ นี่อันนี้ขึ้นแล้ว เนี่ยอย่างเงี้ยดอกแครพอมันขึ้นแบบนี้มามี่ก็มาถ่ายใส่กระถางอีกทีนึงอะนะคะ เนี่ยมันก็จะขึ้นแบบเนี้ยทุกวันเลยที่อันไหนที่มันขึ้นอันไหนที่มันอันนี้ทั้งแถวเนี้ยก็เป็น โหระพาเป็นกะเพราอย่างที่พี่บอกถ้ามันตายมี่ก็จะเพาะพันธุ์ทันทีเลยเนี่ย อันนี้ก็คือขึ้นแล้วนะคะ ขึ้นแบบ ขึ้นอันนี้ส่วนอันนี้เป็นกะเพราขาวนะนี่เห็นไหมเพื่อนๆนี่มันขึ้นเยอะ มากแต่
Ouais, c'est ça, c'est normal.
มันอยู่ที่ว่าขึ้นเสร็จแล้วมันจะรอดไหมอยู่ที่ แบบจะตายหรือ
Même si on aurait eu faim.
ไม่ตายมี่ก็ทำต่อเนื่องทันทีเลยแล้วก็จะบอกว่าอันนึงที่มี่เป็นห่วงมากเลยว่ามันจะไม่ออกเนี่ยแต่สุดท้ายก็ออกแล้วนะแต่นี่เพื่อนๆดูสิออกมานิดนึงผักชีฝรั่งมี่ว่าปลูกยากมากเพื่อนมี่ก็บอกปลูกยากมากๆเลยเพื่อนมี่อยู่อเมริกาเขากำลังปลูกอยู่นี่อันนี้ออกมาแล้ว2 ต้นนะคะ
Ouais, comment ça?
เป็นผักชีฝรั่งนะเหมือนแบบเราต้องการเยอะอะเนี่ยมี่ก็ลงแบบนี้เลยเป็นดินแบบนี้เลยคือดินที่มี่ซื้อเนี่ยจะเป็นดินที่ดีที่สุดเขาใช้มันเป็นยี่ห้อโปรมิกซ์ซึ่งมี่อ่ะ
On sait jamais.
เคยได้ยินจากเพื่อนมาว่ามันเป็นนี้ยี่ห้อนี้นะถ้าใช้มันดีมากอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นมี่ใช้ยี่ห้อนี้อ้าวนี่มีถุงอยู่มี่ให้ดูนี่เพื่อนๆเนี่ยนี่ถุงใหญ่เป็นถุงที่2นะ สุดท้ายซื้อมาแบบนี้เหลือแค่นี้เองนะเนี่ยเป็นยี่ห้อนี้นะคะเพื่อนๆไปใช้ยี่ห้อนี้นะรับรองขึ้นมากแล้วนี่อันนี้เป็นพริกเขาเรียกอะไรพริกกลมๆเพื่อนๆเรียกอะไรพริกที่เป็นพริกไม่ใช่พริกหวานพริกหวานจะแบบยาวๆใช่ไหมนี่เป็นแบบกลมๆเหมือนพริก ฝรั่งอ่ะ
Tu un truc pour avoir des
เนี่ยอันนี้ขึ้นแล้วแต่เป็นสี ๆ นะนี่
pour être bonne, parce que tu viens, tu finis pas, là.
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพริกหวานจ้ะขึ้นมาต้นนึง นี่นะขึ้นแล้วนะจ๊ะอันนี้ อุปกรณ์ดีเด่นอย่างที่บอกว่าเพื่อนๆรู้ไหมว่าทุกๆวันน่ะมี่จะต้องมาคุมด้วยฝา เนี่ยมี่ต้องมาคุมทุกวันเลยเพราะว่าตกเย็นมาอากาศมันเย็นดังนั้นอะเวลาคุมอันนี้ไว้อะมันก็จะให้ความอุ่นเช้ามาแดดส่องมี่ก็เปิดม่านเข้ามาคือพอดีมากอะสามีบ่นว่าไงรู้ปะตรงนี้มันเป็นที่นอนของแมวใช่ไหมแล้วก็เป็นที่กินอาหารของมันมันเข้าไม่ได้เพราะว่ามี่เต็มไปหมดเลยนะดังนั้นอะช่วงเช้ามามี่มีความรู้สึกข้างไหนที่มันไม่มีแดดมี่ก็จะขยับมาให้มันโดนแดดดังนั้นแมวจะไม่มีทางเข้าแล้วก็แมวตอนนี้แอบกินผักมี่ก็เลยบางทีเราจะต้องหาที่คุมพอยังเล็กๆเรายังคุมแบบนี้ได้ใช่ไหมเพื่อนๆเนี่ยแบบนี้เรายังคุมได้ใช่ไหมเพราะมันยังเล็กอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันโตแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้นเพื่อนๆมันก็จะคุมถาดแบบนี้ไม่ได้แล้วไงเนี่ยมันจะคุมไม่ได้แล้วเพราะมันสูงดังนั้นเพื่อนๆนี่อุปกรณ์ดีเด่นของมี่เพื่อนๆรู้มามี่ไปซื้ออันนี้มา นี่เพื่อนๆคุมแบบเนี้ยเพื่อที่ก็ไม่ได้ใส่อันเดียวนะก็ใส่ที3 4 5 อัน หนึ่งกันอะไรกันเขาเรียกอะไร เพื่อความเย็นตอนกลางคืนด้วยแต่ก็ หมายถึงว่ากันแมวด้วยไม่ให้แมวนี่เพื่อนๆรู้ไหมว่ามันจะมี รูอากาศอย่างเงี้ยแต่มี่อ่ะตอนนี้เริ่มรู้แล้วว่าเวลาซื้ออุปกรณ์อะไรมี่อ่ะซื้อปีหนึ่งพี่มี่ทิ้งซื้อปีหนึ่งมี่ทิ้งตอนนี้เริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยอุปกรณ์บางอันมันกลับมาใช้ได้ใหม่มี่ก็ไม่รู้มี่ทิ้งหมดไง เนี่ยอันเนี้ยนะคะนี่ ก็จะคุมแบบนี้เดี๋ยวให้ดูไกลๆนี่ คุมแบบนี้นะคะนี่เลยก็คือมีรูอากาศด้วยรูให้มันหายใจอะไรแบบนี้เนาะหิมะเริ่มละลายเยอะแล้วนะคะดินก็ยังคงเย็นอยู่หิมะก็เริ่มละลายไปเยอะแล้วนะคะวันนี้นะคะมี่ก็พาเพื่อนๆเนาะมาอัปเดตนะคะอัปเดตผักหญ้าของมี่ว่าตอนนี้อัปเดตไป มันขึ้นไปถึงไหนเนาะก็ มี่คิดว่าปีนี้มี่ก็พยายามที่จะ เขาเรียกอะไรพยายามมากที่สุดเท่าที่คือทำความเข้าใจให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้อะไรอย่างเงี้ยก็แต่ละปีอย่างที่บอกไปว่ามี่พยายามที่จะเรียนรู้นะคะว่าอันไหนแล้วก็อันไหนที่มันจะขึ้นเร็วอันไหนขึ้นช้าอย่างผักพวกนี้ที่มีเพาะเนี่ยก็คือผักที่ต้องปลูกล่วงหน้าแต่มันก็จะมีเมล็ดพันธุ์ผักที่บางอันที่เราอะนะคะจะต้องไปลงที่ดินเลยอย่างเช่นผักบุ้งอย่างเช่น ถั่วฝักยาวเนี่ยมาลงดินได้เลยแล้วก็เร็วด้วยดังนั้นนะคะก็เลยกลายว่ายังมีอีกเยอะที่มี่ยังไม่ได้เพาะพันธุ์ยังไม่ได้ลงดินยังไม่ได้ปลูกอะไรแบบนี้เนาะดังนั้นปีนี้มี่ก็พยายามจะดูแล ทุกต้นกล้าที่มันขึ้นเนี่ยพยายามที่จะดูแลมากๆเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ามี่ตอนนี้เป็นคนที่นำเมล็ดพันธุ์ผักเข้ามาขายดังนั้นนะคะก็พยายามที่จะทำให้หลายๆคนเห็นว่าเฮ้ยเมล็ดพันธุ์ผักของเรามันดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันปลูกแล้วมันขึ้นนะแล้วที่สำคัญเพื่อนรู้ไหมว่ามี่เล่าเรื่องตลกให้ฟังคือมี่อ่ะ เอาเมล็ด พันธุ์ผักเนี่ยก็คือเพาะพันธุ์แบบนี้แหละเสร็จแล้วนะคะมี่ก็เอาไปลงในเพจของมี่นะคะว่า
Quatrième année, monsieur Jean-François, j'ai gagné. Cinquième année, Madame Vanessa, j'ai gagné, mais c'est une autre personne qui a pris ma place parce
ตอนเนี้ยแล้วก็มี่ก็ชูให้ ดูมีเมล็ดพันธุ์ผักอันนี้เมล็ดพันธุ์มะละกอฮอลแลนด์
c'était moi.
นะก็ถ่ายคู่กันว่าตอนนี้มันโตถึงนี้แล้วนะเชื่อไหมเพื่อนๆมีลูกค้ามาสั่งอะ
Sixième année, j'ai gagné. Secondaire 1, j'ai gagné. Ben, j'ai gagné,
มาสั่งเสร็จปุ๊บเขาอะเข้าใจว่ามี่อยากขาย
mais c'est pas encore de là.
ต้นกล้า เขาเข้าใจว่าเขาจะสั่งเอานั้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วซึ่งจริงเราอะไม่ได้ขายต้นกล้าไงแต่เราอะขายแบบ
C'est tannant, là. Tannant, ça.
Mais en fait, je pense que c'est une vidéo
เมล็ดพันธุ์ผักอะไรแบบเนี้ยก็ เลยบอกเขาไปเขาเสียดายจังเลยเหมือน
Je sais pas, moi, là, c'est long, là. Je pensais que ça allait pas être long, là.
ประมาณว่าเขาก็คงคิดว่าเฮ้ยมันสะดวกอะไรอย่างเงี้ยมี่ บอกเลยนะว่า
Le soir de même, ça me tente pas.
หวงสุดชีวิตเลยนะน่าจะขายไม่ได้มี่คงไม่สามารถที่จะทำแล้วขายได้เพราะว่าเราแบบตั้งใจแล้วมันใช้เวลาจริงๆนะแล้วก็มันต้องใช้เวลาประคบประหงมมากๆกว่าจะได้แต่ละต้นมาดังนั้นนะมี่บอกเลยขายเท่าไหร่ก็ไม่คุ้มอ่ะ เอาเป็นว่าถ้ามันมีโอกาสจริงๆนะถ้ามี่ทำจริงจังขึ้นมาจริงๆอาจไม่แน่นะวันใดวันนึงมี่อาจจะลุกขึ้นมาขายต้นกล้าก็ได้เนาะโอเคล่ะวันนี้มี่ก็พามาดูนะคะมาอัปเดตดูเมล็ดพันธุ์ผักของมี่นะคะมาดูต้นกล้า
C'est le commencement.
ว่าตอนนี้อัปเดตไปถึงไหนแล้วโตไปถึงไหนแล้วเนาะก็อย่างที่บอกว่ามี่ทำคลิปช่วงหลังเราไม่ค่อยมีเวลาแต่ถ้าใครอยากติดตามมี่นะมี่อัปเดต
C'est le commencement de la vidéo. Elle est en train de montrer comment ses plantes sont rendues.
ชีวิตทุกวันใน TikTok เลยชีวิต
Ouais, mais faut que tu viennes pas faire ça toute la soirée, là.
ของมี่อะแทบจะแบบบอกหมดทุกสิ่งอย่างแต่ใน YouTube เนี่ยมันยาวไงดังนั้นวันนึงเราจะต้องตัดสินใจลุกขึ้นมาทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยมี่ก็ลุกขึ้นมาทำอย่างวันนี้มี่ก็
Demain, tu vas vouloir avec une sandwich?
ตั้งกล้องเลยนี่เลิกงานมา
Ouais.
บอกว่าโอ๊ยเดี๋ยววันนี้ฉันทำ YouTube ก่อน